เหรอ
อะไร
อะไร
รองเท้าหูหนีบ เฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอวะ
ไม่ได้
ได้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 
ได้
งงนะ
เฮ้ยหูหนีบ
ได้แล้ว อะไร
พ่อเนี่ยทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
สบายดีไหม
ให้ทักทายแบบสายันสัญญาไงพ่อ หรือต้องมี announcer ออกมาด้วย
Announcer
ใช่เลย
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
อุ้ย
ณแหล่งนี้ที่พักใจ
แสนรักเมืองโคราช
บุคคลคนนี้เขาเป็นนักร้อง
ลองลองลอง
เพราะว่าเขาไอ้สายันครับ
เฮ้ย ทำไมไม่เอาดีๆหน่อยอ่ะ
นี่ของพ่อ
ประกาศให้
เออ
ดู
มันดีๆหน่อยมีเอ็กโคด้วยได้ไหม
อย่ามีดีกว่า
มีแอคโคด้วยเหรอเออเป็นแอคโค
อ่าไอ้ทำให้โคได้ป่ะ
อ่าอ่า
แบ่งๆกันเล่นไป
ปล่อยให้มันยืนตายอย่างนั้น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เหมือนไอ้นี่พูดมึงเป็นเอ็กโคได้ไหม
ได้ได้
เอามึงพูดไอ้นี่เอ็กโค
กราบสวัสดี
สวัสดีครับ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 
ได้ได้
กราบสวัสดี
สวัสดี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 พี่น้องพี่น้องที่รัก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 
พี่น้องที่เคารพ ที่มาเป็นเกียรติ
เมื่อโรงเรียนเกียรติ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 
ในงานนี้
งานงานในงานนี้
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มาในงานนี้งานแต่งของพี่เป้าหรือว่าพี่เป้าสายัน
สูงสูงงานมาตั้งใหญ่ว่าจ๋าว่าจ๋าว่า จ๋าว่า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 
เฮ้ยหายมึงไปพากหนังจีนด้วยเหรอ
พูดมาเป็นคำๆพอสิมาทีเดียวมันก็เอ็กโคก็พันกัน
เอาพ่อออกเลย
ปีพาดศูนย์ให้หน่อย
ศูนย์ค่ะศูนย์
ศูนย์ กราบ
ปะโถ
เขาก็จะเฮ้ยพี่พี่พี่เป้าทำอะไร
โมโห
โมโหยังไง
โมโห
ดีนะมันเข้าไปข้างในอ่ะข้างนอกโยกหัวโหล
ทุกทีใช้ข้างนี้
อ่ะพ่อ
อะไร
รองเท้าแตะ
ขอ
ชอบใครใครชอบ
ขอ รองเท้าแตะ
อันนี้มันเท้าแตะรองเท้า
เออ
อ่ะ มันพาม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 เขาก็อาหุบอาหุบเรื่องกันเอาพามเดียวพอ
ทีเดียวทีเดียว
อุ้ย
โอ้ย อ๋อยอ
ประกาศงานอะไรพ่อ
ประกาศงาน
งานปีงานปี
เอ่อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแม่ยกแม่ย่าแม่ป่าแดนไกล
ครับ
แม่แม่ที่มาจากอ่างศิลา
โอ้โหมาไกล
วันนี้ได้นำครกมาให้สายัน
โอ้
สายันได้ลองชิมดูแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับท่าน เดี๋ยวสาจะเก็บไว้กินวันหลังนะครับ
ทำไมเก็บไว้กี่วันหลัง
เหงือกเลือด
วันนี้ฉีกวันนี้ฉีกวันนี้ฉีก
อ๋อ อ๋อ วันวันนั้นบวมวันนี้เลือด
เออวันนี้
อ่าเลือด
เหงือกเลือดหมดแล้ว
เงียบเลือก แล้วงานประกาศงานด้วย
วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบหก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
นี่ พี่ผายพ่อขายใบงานยังไม่รู้วันเลย
มันกลับบ้านที่ไหนล่ะ
อ๋อ
วันนี้วันที่
เอ้าหัวหน้ารู้เหรอ ยี่สิบหก
วันนี้วันที่ยี่สิบหกมกราคม
ครับ
ครับ
สายันมารับเชิญที่ซอยเจริญกรุง
ครับ
เจริญกรุงซอยหนึ่ง
ครับ
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสายันอยู่ที่จังหวัดชัยนาท
ที่ไหน โอ้
ไปไกลด้วย
สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
มีแค่สามสิบเอ็ดวัน
เพลิน ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสายันลงไปที่พัทยาใต้
โอ้
อ๋อ
อ๋อต้องลงไปแล้วเพราะมันอยู่ใต้
ใช่
พัทยาใต้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ๋อเดินสายลอสแอนเจลิส
ใช่ เดินสายลอด ใช่เดินสายลอดแอนเจลิส
กูคนรับงานกูไม่รู้ได้ไง
อ๋อ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เดินสายใต้
เล่นไพ่อยู่บ้าน ว่า
พี่ช็อตอะ
พ่อเขามากันแล้ว อันนี้พ่อแล้วกูเป็นสายันแน่วะเนี่ย
พ่อ
เออคุณพ่อรับรางวัลจากแม่อ่างศิลาด้วย
อ๋อ
ส่งแม่
เดี๋ยวคกมาให้นะ
เออเอาเรียก
คง ดูแผลไหมที่เหงือกเนี่ย เหงือกเลือด
อ้าวพ่อร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย
วันนี้มากันเยอะเหลือเกินนะท่านแสดงว่ามารอสายันร้องเพลงกัน
ครับ ครับ
ไหนๆก็ได้เจอแล้ว
อ่าฮะ
ครับลา
อ่า ร้องเพลงก่อน
ร้องก่อน
ร้องก่อนค่ะ
มาเวลาร้อง
วันนี้เตรียมมา สิบผลงานเพลงด้วยกัน้
โอ ย
ก่อนจะฟังผลงานเพลงแรกเดี๋ยวไปฟังเพลงสุดท้ายกันเลย
ครับ
แอะ
ฟังเพลงแรกก่อน
เพลงแรกก่อนเพลงแรก
ทำไมไม่ร้องเพลงแรกก่อนล่ะ
ลืมเนื้อ
เอาร้องเพลงสุดท้ายก่อนก็ได้
เพลงสุดท้ายก่อน
ครับ
เพลงอะไรดีนะ
อ่าเอาเพลงของพี่เป้าสายันเลยครับ
เพลงของพี่เป้าสายัน
แอบ แอบดูที่รูเดิมอะ
อัลบั้มอะไรฮะ
ฮะ
อัลบั้มใหม่เหรอ
น้ำเมือกชายชู
อ๋อ
อัลบั้มเขา
อันนี้พ่อร้องไม่ได้เพลงแอบดู
ทำ
ต้องถามคนที่ไปดูรู
เอ้ยอันนี้เขาอัลบั้มใหม่เขาออกอัลบั้มเหมือนกัน
อัลบั้มอะไร
อมเม็ดจนเข็ดฟัน
ไอ้ห่าวันนี้กูโดนมาทั้งคืน
โอเล่ไง
เอาเลย
โอเล่
ร้อนตัวไปเองเขาไม่ได้หมายถึงอะไรเลย
งั้นเราผลงานเพลงคนอื่นดีกว่า
เอาเลย
อะไรนะ
อะไรคะ
โอเด้เพื่อนเอ๋ยเคยดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันกว้างในเวลาว่างๆมาเก็บรวมกันบรรยากาศอยู่มาละ
เชื่อเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพิ่งลินลมเย็นๆอยากจะพาเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแก้มอยู่ทุ่งนา เราเรียกตามแก้มนางแก้มน้องเขามีของกินเป็นอาหารหอยปากกว้างนั่นแหละโตกา มันเป็นโตมากัดก็เข้าในนามันเป็นโตมากัดก็เข้าในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหา ซอยกันป่ามากินหอยสักปีและก็ยังแท้เป็นของแก้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยที่แก้มเรา
สแตนว่างครับสแตนว่าง ฟอว่างครับแม่มึงมาเต้นเลย
ตะวันคอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกตอนลำตอนปอนแอนลำใส่แข้งดอกซอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่ที่หอยละระย้อยมาหินมาเสิร์ฟพี่พี่หอยจี
เอ่อ เต้นโชว์เลยเต้นโชว์หน่อย
อ่อนมาปอนนั่งเฮีย
ให้พวกท่านเต้นโชว์
ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
เอาจ้ะ เต้นโชว์
ม่อนแช่นา สุขสันต์หอยปากเครื่องนั้นก็ มาต้อยต้อยหอย
เต้นเป็นวัวลานเลย
มาต้อยต้อยหอย เพื่อสุราคงยินมาหน่อยถ้าเว้นคำก้อยเฮาก็ถอยเลิกลา มือหน้ามีโอกาสดีจะมา น้อง ดีหอย
เออร้องไปดิ
มาเต้นกัน
ร้องไปร้องไปเถอะ
ทุกคนจะรู้หรือไม่ครับว่ามังคยอ เขาได้ปลอมตัวเป็นนักร้องนะครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ของดวงใจเอาไว้ที่คุณ
เฮ้ยอย่าไปถีบเอา
หวังบุญ เอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ
ไปได้ยังไงกู
ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ปิดแล้วรีบปิดกรอนแถมไม่เปิดตอนและรับใคร ถ้าจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้
เห็นไหมไม่สบายไง
ก็ปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญ
มาเต้นมาเต้น
เพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ผมจะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใครปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น
แหมไอ้นี่โชว์ประสิทธิภาพน่าดูเลย
เสียงใคร ถ้าเธอจะทวงให้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ
ใกล้กูไปแล้ว
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
เสียงดีอ่ะ
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญ
ก็กลัวว่าคุณ
จะเปลี่ยนใจ อ๋อ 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 อ๋อ
อปฏิโทเชนะ จะผ่านคนละเพลงกันแล้วโอ้โหโอ้โหอย่างงี้
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมไม่กันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนี่เข้าใจยากเขาคันสุดยอดเป็นเลิศเลยละไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพ
ไอ้นักร้องคนนี้เก่งนะเนี่ยร้องได้หลายเพลง
ตอนมีตอนทะเลาะต้องทิ้งด่วน
เนี่ยเขาไม่ชอบอะไร
ไม่มีทางสู้เธอได้หรอก
อะไรอ่ะ
ชอบถือปืนปืนปล่อยหาเรื่อง
อยากแต่งงานแล้วเนี่ย อยากแต่งงานแล้วไม่ได้แต่ง
เรียกขึ้นมาทะเลาะเรียกขึ้นได้ที่ไหนก็เอามาสับมาเฉาะ
ไปยา
พี่มาว
ภรรยามาเต้นด้วยกันเปล่า
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ไอ้มนต์แต่ง
ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ขอดูเธอหน่อย
ฉันเองก็เปิดแล้วใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อย
อันนี้ชอบ
ฉันเองก็เปิดแล้วแล้วเธอจะเปิดไหมแล้วเธอจะเปิดไหมแล้วเธอจะเปิดไหม มันแน่นอก ต้องยกออก ปล่อยเอาไว้นานไปได้ใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เคยเอาไว้นานไปใจถลอกเดี๋ยวมันถลอกเดี๋ยวมันก็ชอกเดี๋ยวมันก็บอก